นายกล้วยหอม 25 กุมภาพันธ์ 2568 KEX แบกขาดทุน KEX ปี 67 แบกขาดทุน 5,911.3 ล้านบาท หลังปริมาณการส่งพัสดุจากกลุ่ม SKA วูบ ปริมาณการจัดส่งลดลง 23% ตลาดชวนร่วมงาน มหกรรมช็อป ลดหย่อนภาษีนาทีสุดท้าย Easy eVisit 2.0 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ชวนร่วมงาน มหกรรมช็อปลดหย่อนภาษีนาทีสุดท้าย Easy eVisit 2.0 กับสินค้าวิสาหกิจเพื่อสังคม สนับสนุนสินค้าและบริการจากวิสาหกิจเพื่อสังคม ในเครือข่าย SET Social Impact เพื่อรับสิทธิลดหย่อนภาษีสูงสุด 50,000 บาท ระหว่างวันที่ 26-28 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10:30 น. ถึง 14 น. ณ ชั้น 1 อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย XPG โตแกร่ง XPG โชว์ผลงานปี 2567 โตแกร่งกวาดกำไรเพิ่มกว่า 51% เดินหน้า transform องค์กรตั้งเป้าปี 68 รายได้โต 20% โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE.com